ถ้าคุณอยากเกษียณง่ายแล้วก็ไวอย่างมีคุณภาพเนี่ย นี่คือ 5 สิ่งที่คุณต้องมีค่ะ สวัสดีค่ะ ครูขวัญจากเพจและช่อง YouTube ที่ชื่อว่าเกษียณง่ายไวสไตล์ครูขวัญนะคะ ก็สำหรับ EP นี้เป็น EP ที่ 1 ที่ครูขวัญจะมาพูดถึง 5 สิ่งที่คุณจะต้องมีค่ะ ถ้าคุณอยากที่จะเกษียณง่ายแล้วก็ไวนะขออนุญาตแทนตัวเองว่าครูขวัญหรือว่าครูนะคะ เพจนี้โดยเฉพาะเพจ Facebook อะค่ะ เพจนี้ที่มีผู้ติดตามอยู่ประมาณ 1,400 กว่าคนเนี่ย เคยเป็นเพจที่สอนคณิตศาสตร์นะคะ ก็ขออนุญาตบอกกล่าวแล้วก็แจ้งข่าวสารเพื่อนๆชาวแฟนเพจทุกคนนะคะ หลังจากนี้เนี่ยครูขวัญจะขอ rebrand เพจใหม่นะคะเป็นเพจที่พูดคุยให้ความรู้แล้วก็แนะนำเกี่ยวกับการเกษียณง่ายแล้วก็ไวด้วยนะคะ ซึ่งชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Easy Early Retire นั่นเองนะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่ครูเนี่ยให้ความสนใจ แล้วก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะอยากรู้แล้วก็น่าจะอยากลองนำไปปฏิบัติตามนะคะเพื่อที่คุณหรือว่าเราทุกคนเนี่ยจะมีโอกาสที่จะเกษียณได้ไวขึ้นเร็วขึ้นนะ ความใฝ่ฝันก็คือเร็วกว่าอายุ 60 ปีใช่ไหมคะทีนี้ถามว่าคำว่าเกษียณใช่ไหมคำว่าเกษียณในภาษาอังกฤษนะคะในภาษาอังกฤษก็คือคำว่า retirement นะคะ ถ้าเป็น verb เนี่ยจะเป็นคำว่า retire แต่ทีนี้ในภาษาไทยเราเอามาใช้ในคำที่คุ้นหูบ่อยๆเนี่ยคือคำว่า early retire เนาะ เพราะฉะนั้นขวัญก็เลยขอเติม easy ไปข้างหน้า ก็เลยกลายเป็น easy early retire นะคะ เพื่อที่จะให้จำได้ง่ายๆเนาะ โอเค วันนี้นะคะก็ครูขวัญก็มี 5 สิ่งที่จะต้องมีแล้วก็ย้ำเตือนตัวเองด้วยนะคะ เพราะว่าบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหลังจากนี้เนี่ยครูจะใช้ช่อง YouTube แล้วก็เพจนี้นะคะ ในการที่จะเป็นช่องทางเหมือนกับทดลองแนวทางของตัวเองว่าถ้าเกิดตัวเองต้องการที่จะเกษียณได้เร็วขึ้นอย่างน้อยภายใน 5 ปี 7 ปี 10 ปี หรืออาจจะเร็วกว่านั้นนะคะครูจะลองมาทดลองทำวิธีนี้ซึ่งจะมาอัปเดตเรื่อยๆทางเพจแล้วก็ช่อง YouTube ช่องนี้ค่ะ ผลมันจะเป็นยังไงซึ่งแน่นอนส่วนตัวครูเชื่อแน่นอนว่ามันต้องสำเร็จนะก็เลยอยากที่จะแชร์แล้วก็แบ่งปันเผื่อว่าทุกคนจะลองทำตามหรือทุกคนจะได้แนวคิดดีๆเอาไปปรับใช้ในชีวิตของตัวเองนะคะโอเค วันนี้ 5 สิ่งที่คุณต้องมีนะคะ ข้อที่ 1 ก็คือคุณจะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า Passive income นั่นเองเนาะpassive income เป็นคำที่หลายๆคนพูดบ่อยนะคะ โดยเฉพาะคนในวงการตลาดหุ้นถูกไหมดร.นิเวศ เหมวชิรวรากร หรือว่าจะเป็น คนระดับโลกอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์ใช่ไหมคะ บรรดาเซียนหุ้นทั้งหลายสาย VI นะคะ Passive income เนี่ยเป็นรายได้ที่เข้ามาแม้ว่าเราจะไม่ต้องทำงานเลย เราอยู่เฉยๆนะคะ ก็มีเงินหลั่งไหลเข้ามา มีอะไรบ้างเนาะ ก็ที่ขวัญจะ list มาคร่าวๆวันนี้นะคะ ก็มี 1. ดอกเบี้ยเงินฝากธนาคาร 2. ดอกเบี้ยหุ้นกู้ใช่ไหมคะ อันนี้คือบรรดาดอกเบี้ยมี2อย่างนะคะ แล้วก็ เงินปันผลนะคะ3 เงินปันผลจากหุ้นนะคะ โอเค แล้วก็ที่ได้ยินบ่อยๆเลยก็คือ 4 ค่ะ ค่าเช่าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าบ้าน ค่าเช่าคอนโด หรือว่าค่าเช่าที่ดินอสังหาริมทรัพย์ หมายถึงเรานะคะ เป็นคนปล่อยให้เช่านะคะ แล้วก็ 5 ก็คือบรรดาสิ่งที่เป็นทรัพย์สินทางปัญญาต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่เราสอนครั้งเดียว เราอัดคลิปไว้แล้วเราก็สามารถที่จะ เปิดให้ผู้เรียนซื้อคอร์สเราเข้ามาเรียนแล้วก็มีรายได้เข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมคะ หรือว่าจะเป็นทรัพย์สินทางปัญญาประเภทหนังสือนะคะ หนังสือเล่ม หนังสือที่เป็นอีบุ๊ก หรือถ้าสายศิลปะก็คืออะไรคะ เพลงนะคะ นักแต่งเพลงพวกที่มีเพลงเยอะๆเขาก็สามารถที่จะเกษียณได้นะ เพราะว่าได้ค่าลิขสิทธิ์เยอะเลยนะคะ มีอะไรอีก งานศิลปะ หรือว่าจะเป็นลายเส้นในเรื่องของ วาดการ์ตูนนะคะ สติกเกอร์ลายอะไรอย่างเงี้ย เหล่านี้เป็นต้นนะคะ นี่คือตัวอย่างของรายได้จาก passive income เนาะ ซึ่งมันมีแนวทางที่จะให้ทำอีกเยอะ ถ้าพูดเรื่องหุ้นเนี่ย พูดได้อีกเป็นเดือนเป็นปีเลยค่ะ สามารถทำเพจแยกไปต่างหากได้เลย หรือถ้าพูดถึงการทำอสังหาก็มีเพจเฉพาะเนาะเพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่ขวัญจะเลือกมาในเรื่องของ passive income เนี่ย จะเป็นสิ่งที่ รู้สึกว่าถนัด แล้วก็เป็นตรงกับความสนใจและจะทำจริงนะคะ เพราะฉะนั้นก็รอติดตามทางเพจนี้ได้เลยเนาะ โอเค สิ่งที่คุณต้องมีในข้อที่2ก็คือ active income นะคะ คืออย่างนี้ ถ้าเราเกษียณเร็วไปใช่ไหม เราก็อาจจะรู้สึกเบื่อว่าเราไม่ต้องทำอะไรเลย เราก็อยู่เฉยๆนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็น่าจะต้องมี active income บางอย่างที่ เป็นงานที่เราไม่ต้องเข้าออฟฟิศ ไม่ต้องตอกบัตร ไม่ต้องเซ็นชื่อไปกลับ ไม่ต้องสแกนลายนิ้วมือ แต่เป็นงานที่เราสามารถรับทรัพย์ได้เอง โดยที่เรารับทำอะไรบางอย่างนะคะ คือเราผลิตอะไรบางอย่าง แล้วเราก็ ให้แก่ลูกค้าหรือผู้บริโภคแล้วเราก็รับทรัพย์ออกมาแต่นี่ยังอยู่ในข้อที่2นะคะก็คือ active income เนาะ ตัวอย่างที่ครูขอยกมาก็คือมีอะไรบ้าง เหล่าบรรดาฟรีแลนซ์ต่างๆนะคะคือเขาก็ยังทำงานอยู่แต่ว่าเขาก็จะมีอิสระมากขึ้นเช่นสามารถวางแผนชีวิตได้ว่าวันนี้ฉันจะตื่นนอนตอนกี่โมงเช่นวิถีชีวิตของฟรีแลนซ์บางคนเนาะเช่นเป็นรับถ่ายภาพเป็น graphic design นะคะอาจจะตื่น 10 โมงแล้วก็ เริ่มทำงานตอนเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะดันไปจนถึง2 ทุ่ม 3 ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กลับบ้านตอน4 ทุ่มถึงเที่ยงคืนอะไรประมาณนี้เนาะ หรือว่าจะเป็นเหล่า คนที่ขายของออนไลน์แม่ค้าไลฟ์สดใช่ไหมเขาก็มีวิถีชีวิตที่เขาสามารถเลือกเองได้โดยที่ทำงานจากที่บ้านได้ใช่ไหมคะ แล้วก็มีอะไรอีกที่ยังเป็น active income แต่ว่าเราสามารถที่จะจัดสรรเวลาเองได้ อาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ขวัญก็จะเลือกนะคะก็คือเทรดเดอร์ เทรดเดอร์ก็มีหลายสินทรัพย์มากๆเลยเนาะถ้าใกล้ตัวก็จะเป็นพวกเทรดหุ้นเทรด TFEX นะคะ SET50 ใช่ไหม เทรดอะไรอีกอ่ะ แล้วก็ไปที่ตลาด Forex เทรดทองคำนะคะแล้วก็เทรดคริปโตเคอเรนซีแล้วก็รวมถึง binary option ด้วยเนาะ โอเค อันนี้ยังอยู่ในประเภทที่2นะคะก็คือ active income นะคะ อะไรเอ่ยสิ่งที่คุณจะต้องมีอย่างที่3คือ อะไรคะ ความสัมพันธ์และ สุขภาพที่ดีค่ะ ขวัญเอาข้อนี้มาอยู่รวมกันเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ขาดอะไรไปเสียไม่ได้เนาะเพราะว่าข้อ4ข้อ5มันจะเป็นเรื่องของ mindset และเนาะเพราะฉะนั้นขอเอาเรื่องสุขภาพกับเรื่อง อะไรนะ ความสัมพันธ์มาอยู่รวมกันนะคะ ลองนึกภาพว่าเราเกษียณแล้วนะสมมุติว่าเนี่ยเก่งมากเลยเกษียณได้ตั้งแต่อายุ34สมมุติแต่ว่าสุขภาพแย่มากเพราะว่าทำงานหนักมากเก็บเงินเยอะมากไม่เคยได้ออกกำลังกายเลยนะคะ แล้วก็ต้องนอนติดเตียงนะเกษียณอายุ34แล้วก็หลังจากนั้นนอนติดเตียงตลอดเลย <laughs> มีเงินใช้แต่ไม่สามารถลุกขึ้นไปใช้เงินได้นะคะแบบนี้ก็ไม่โอเคเนาะไม่เอานะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูแลสุขภาพตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปนะ ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกายหรือว่าจะเป็นการกินอาหารเนาะที่ครูแนะนำเลยนะคะก็คือออกกำลังกายแค่อย่างน้อยวันละ15นาทีคือถ้าคิดอะไรไม่ออกจริงๆนะ ใส่รองเท้าวิ่งแล้วไปวิ่งนะคะสมมุติว่าคิดว่าตัวเองไม่มีเวลาจริงไปวิ่ง ฉันเหนื่อยมากเลยฉันยุ่งมากเลยไปวิ่ง ฉันมีงานต้องทำพรุ่งนี้ฉันต้องตื่นเช้าฉันไม่ไหวแล้วไปวิ่งนะคะ <laughs> โอเคไหมนะโดยที่ไม่มีข้อแม้ใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทำไมต้องทำอย่างนี้เพราะว่าคนเรามันมีข้ออ้างเยอะมากนะคะที่เราจะไม่ทำในสิ่งที่ควรทำโดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญแต่มันไม่เร่งด่วนใช่ไหมเพราะงั้นเราก็จะละเลยมันได้ง่ายมากนะคะเพราะฉะนั้น แนะนำเลยค่ะไม่ว่าจะมีอุปสรรคอย่างไหน1 2 3 4ไปออกกำลังกายค่ะ <laughs> การวิ่งที่พูดเมื่อกี้เนี้ยเป็นแค่ตัวอย่างนะบางคนอาจจะไม่ชอบวิ่งไปทำอย่างอื่นได้เลยอย่างเช่นครูเนี่ยชอบเต้นแอโรบิกใช่ไหม เหนื่อยมากเลยอ่ะไม่ไหวแล้ววันนี้อยากนอนมากเลยไปเต้นแอโรบิก พรุ่งนี้ต้องตื่นเช้า ขี้เกียจมากเลยไปเต้นแอโรบิก <laughs> กลับถึงบ้านเย็นแล้วมันฟ้ามืดแล้วไปเต้นแอโรบิกนะคะ เพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องไปเต้นที่ร้านหน้าโลตัสบิ๊กซีก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมี YouTube ใช่ไหม เราสามารถที่จะเปิดคลิป แล้วก็เต้น เพียงแค่พิมพ์คำว่าเต้นแอโรบิก15 นาทีก็ได้30 นาทีก็ได้แค่นี้เราก็ได้ออกกำลังกายอยู่ที่บ้านแล้วค่ะง่ายๆเนาะส่วนเรื่องความสัมพันธ์แน่นอนเป็นเรื่องที่ สำคัญแล้วก็ขาดไม่ได้นะคะอย่าลืมให้ความสำคัญกับคนรอบตัว โดยเฉพาะ บุพการีของเรานะคะแล้วก็พี่น้องของเราเนาะเนื่องจากว่าครูขวัญเนี่ยเป็นสาวโสดนะคะเพราะฉะนั้นก็จะตัดเรื่องของแฟนหรือว่าสามีออกไปได้นะณตอนนี้นะ แต่ก็อนาคตไม่แน่นะคะก็ยังไม่ได้ปิดตัวเองขนาดนั้นเนาะเพราะฉะนั้นนะเราก็สามารถ เรียกว่ายังไงอะ ที่จะดูแลความสัมพันธ์ให้ดีไปพร้อมๆกับการทำตามแผนเกษียณของเราได้เหมือนกันนะคะไม่ว่าเราจะเหนื่อยแค่ไหน เราได้คุยกับคนในครอบครัวหรือเปล่า1 สัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้คุยกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าคู่ชีวิตของเรา นานแค่ไหนคะกี่นาทีคะกี่ประโยคคะ บางคนเนี่ยอยู่ไกลบ้านใช่ไหมต้องไปทำงานต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย โทรหาแม่ได้ไหมวันละ1ครั้ง ครั้งหนึ่งไม่ต้องเกิน1นาทีก็ได้ไม่ต้องนานก็ได้ฮัลโหล แม่เลิกงานแล้วนะกำลังกินข้าวแม่ทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่นี้ท่านก็ดีใจแล้วเนาะเพราะงั้นเนี่ยความสัมพันธ์เป็นสิ่งที่ถ้าเสียไปแล้วมันเอากลับคืนยากนะคะเพราะว่าความรู้สึก มันเป็นเรื่องที่ ถ้าเสียไปแล้วเอากลับคืนยากอะแล้วเราย้อนเวลากลับไม่ได้แล้วเนาะเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมดูแลสุขภาพแล้วก็ความสัมพันธ์ของตัวเองให้ดีๆนะคะ โอเค ข้อที่4นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ mindset ค่ะ เป็นเรื่องนี้เลยก็คือ มองโลกและมองตัวเองในแง่ดีนะคะ หรือว่ามีมุมมองเชิงบวกเกี่ยวกับโลกและตนเอง รวมถึงรักตัวเองได้อย่างแท้จริงโห <laughs> พูดซะเยินเยอยืดยาวเลยนะแต่ว่าจริงๆแล้วอะ main idea หลักๆก็คือง่ายมากก็คือแบบ positive thinking นะคะ การคิดบวก บางคนอาจจะคิดว่า โหครูขวัญอะ โลกสวยอีกแล้ว พวกโลกสวย <laughs> ไม่แปลกไม่แปลก เพราะว่า แต่ละคนเติบโตมาไม่เหมือนกัน มีบริบท มีสิ่งแวดล้อมไม่เหมือนกัน แต่ว่าอยากจะแนะนำอย่างนี้ว่า มันไม่เสียหายอะไรเลย ถ้าเราจะมองโลกในแง่ดี โอเคไหมคะ สมมุติว่ามันมีปัญหาเกิดขึ้น 108,009 อย่างในชีวิตเรา แต่ว่า ถ้าเราโฟกัส สิ่งที่ดีๆที่มันเกิดขึ้นที่เรามองเห็นตรงหน้าเป็นไงคะ แค่ณโมเมนต์นั้นน่ะ เราก็มีความสุขเกิดขึ้นได้ปิ้งขึ้นมาแล้วถูกไหม แล้วเชื่อไหมว่า อารมณ์ความรู้สึกที่มันมีความสุขอ่ะ มันจะสามารถช่วยแก้ปัญหาได้ ใช่ สิ่งเนี้ย เดี๋ยวคลิปหลังๆ EP หลังๆเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดูกันเกี่ยวกับเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกเนาะ เพราะว่าก็มีโอกาสได้เรียนคอร์สออนไลน์หลายคอร์สที่เกี่ยวข้องกับจิตสำนึกจิตใต้สำนึก มีอะไรอีก เกี่ยวกับการใช้พลังจิตนะคะ NLP การอยู่ในคลื่นอัลฟา การนั่งสมาธิ หรือว่าการก้าวกระโดดเชิง Khwanta คิดว่าถ้าเกิดใครได้ฟังถึงประโยคนี้ ทั้ง 6 อย่างที่ list ไล่เรียงมาเนี้ยน่าจะพอ get idea ว่า มันเป็นเนื้อหาแนวไหนนะ เอาเป็นว่าขวัญขอ confirm นะคะว่าการมองโลกในแง่ดี ไม่ใช่การที่เราโลกสวย แต่เป็นการที่มันจะทำให้เราเนี่ยได้ทุกอย่างที่เราปรารถนานะคะ คล้ายๆอย่างนั้นแหละ กฎแรงดึงดูดนะคะ โอเค และสุดท้ายข้อที่ 5 ใช่ไหม ก็ยังเป็นเรื่องเกี่ยวกับ mindset อยู่นะคะ นั่นก็คือ ให้ใช้นิสัยนะคะ หรือให้มีนิสัยนี้ติดตัวค่ะ นิสัยที่เรียกว่า ทททค่ะ ทททในที่นี้เนี่ยไม่ใช่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะ แต่หมายถึงนิสัย ลงมือทำทันทีนะคะ ทำไมต้องลงมือทำทันทีนะคะ เพราะว่า ไม่มีอะไรจะเกิดขึ้นได้ในชีวิตจริง ถ้าเราไม่ลงมือทำค่ะทุกคน มันจะไม่มี สมาร์ทโฟนเกิดขึ้น ไม่มี iPhone เกิดขึ้น ถ้าสตีฟ จ็อบส์ไม่ ทำมันขึ้นมานะคะ มันจะไม่มีหลอดไฟหลอดแรกเกิดขึ้น ถ้าเอดิสันไม่ทำมันขึ้นมา โอเคไหม เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันเกิดขึ้น2ครั้งก็จริง คือครั้งที่1เกิดขึ้นในหัวหรือในจินตนาการ และครั้งที่2เกิดขึ้นในชีวิตจริง แต่ถ้าเรามัวแต่เอาแต่คิด อยู่ในหัวแต่เราไม่ลงมือทำเลยนะคะมันก็ไม่เกิดขึ้นโอเคไหมคะถามว่าสำคัญไหมที่เราจะต้องมีจินตนาการแล้วก็มีความเชื่อว่าเราสามารถเป็นได้ทำได้สำคัญค่ะแต่ต้องไม่ลืมความสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือการลงมือทำโอเคไหมคะ อย่างเช่นสมมุตินะว่า อันนี้ตัวอย่าง <laughs> ส่วนตัวเลยนะคะ อยากที่จะ ไลฟ์สดแบบนี้ มาหลายปีแล้วทุกคนเชื่อไหม ไม่ใช่ไลฟ์สดนี่ก็ยังไม่ไลฟ์สดเนาะอยากที่จะทำคลิปแบบนี้ออกมาหลายปีแล้วเชื่อไหม คือคลิปที่ให้ความรู้ที่เป็นแนวคิดของตัวเองอะแบบเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของตัวเองอะที่ไม่ใช่การสอนคณิตศาสตร์อะหลายปีแล้วค่ะทุกคนแต่ไม่ลงมือทำนะเอาแต่คิดอยู่ในหัวว่า เอ๊จะทำดีไหมนะ คนที่เขาติดตามเขาจะว่ายังไงนะ เพื่อนเราที่เขาดูเราเขาจะว่ายังไงนะ แล้ว ทำยังไงมันจะดีไหมมันจะไม่ดีแย่เลยตอนแรกมันไม่ใช่เรื่องเกษียณด้วยนะตอนแรกมันเป็นเรื่องอื่นนะคะที่เป็นความสนใจของตัวเราอาจจะเป็นเรื่องหุ้นอาจจะเป็นเรื่องบิตคอยน์อาจจะเป็นเรื่อง การเทรด Forex อะไรอย่างเงี้ยซึ่งกว่าที่จะมาตกผลึกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันคือเรื่องของการเตรียมตัวเกษียณง่ายแล้วก็ไวด้วยในสไตล์ของตัวครูขวัญเองนะคะ ก็คือ ผ่านมาหลายการคิดมากนะคะซึ่งใช่แล้วมันคือการคิดที่มากเกินไปเพราะฉะนั้นทุกคนรู้อย่างนี้อย่าทำนะคะถ้าลงมือทำทันทีตั้งแต่ตอนนั้นนะโอ้ยป่านนี้ไปถึงไหนตอนไหนแล้ว โอเคแต่เราก็ไม่ใช่อะไรที่จะมานั่งเสียดายเนาะอย่างน้อยวันนี้เราก็ได้ทำแล้วนะคะเพราะฉะนั้น ลงมือทำเถอะค่ะ มันจะได้เกิดขึ้นไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามไม่ว่าเรื่องนั้นจะเป็นเรื่องของ จะไปหารายได้เสริมตรงไหนดี ลงมือทำเลยไปสมัครอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ ฟรีแลนซ์เว็บฟรีแลนซ์ก็ได้ หรือว่าอยากทำเพจเปิดเพจเลยค่ะไม่ต้องพร้อมค่ะไม่ต้องเป็น perfectionist เลยนะเพราะว่าในหนังสือหลายเล่มที่ได้มีโอกาสอ่านนะคะไม่ว่าจะเป็นกฎ15ข้อของการพัฒนาตนเองหรือว่าหนังสือเรื่อง21เป้าหมายของ Brian Tracy เนี่ยก็พูดถึงเลยว่า ลงมือทำเท่านั้นถึงจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จคือมันต้องมีเป้าหมายแหละมันต้องมีเป้าหมายมันต้องมีความเชื่อมันต้องมีแผนการมันต้องมีทิศทางมันต้องมีความอดทนแต่เหนือสิ่งอื่นใดคุณต้องลงมือทำแล้วก็ลงมือทำอย่างสม่ำเสมอและไม่ยอมแพ้ถ้าคุณแน่ใจแล้วว่านี่ไม่ใช่การปีนบันไดผิดอาคารคุณกำลังไปถูกทางแล้วโอเคไหมคะ เพราะฉะนั้น ข้อสุดท้ายทำให้เรามีพลังมากเลยอะลงมือทำนะคะทำทันทีไม่ต้องรอให้พร้อมค่ะเพราะว่าถ้าคุณรอให้พร้อมคุณจะไม่ได้ทำจริงๆค่ะทุกคนนะคะ ดูตัวอย่างของครูขวัญก็ได้นะคะกว่าที่จะออกมาเป็นคลิปนี้เนี่ยก็ใช้เวลานานหลายปีเนาะ แล้วก็ ถามว่าทำคณิตสอนคณิตดีไหมก็โอเคแต่ไม่ใช่ความสนใจแล้วนะตอนนี้นะคะเพราะฉะนั้นอยากจะมาแบ่งปันในเรื่องราวเหล่านี้มากกว่านะ โอเคค่ะเป็นยังไงกันบ้างสำหรับคลิปนี้เนาะอ่ะ5สิ่งที่คุณต้องมีถ้าอยากที่จะเกษียณง่ายแล้วก็ไวอย่างมีคุณภาพนะคะอ่ะสรุปอีกทีนะคะ1ก็คือจะต้องมี passive income ค่ะ ดอกเบี้ยหรือว่าเงินปันผลนะคะจาก เงินฝากหรือว่าหุ้นกู้หรือว่า หุ้นนะคะแม้กระทั่งค่าเช่าหรือ ส่วนที่เป็นยอดขายจากทรัพย์สินทางปัญญานะคะนั่นคือข้อ1ข้อ2 Active income ในบางอย่างที่คุณยังชอบอยู่เช่นอาจจะเป็นฟรีแลนซ์เช่นอาจจะรับจ้างอิสระเช่นอาจจะ เป็นนักเทรด หรืออาจจะขายของออนไลน์โอเค อย่างที่3นะคะจะต้อง ให้ความสำคัญกับสุขภาพแล้วก็ความสัมพันธ์นะคะโดยเซตเป็น priority ลำดับแรกๆในชีวิตเลยสุขภาพเป็นยังไงออกกำลังกายดีไหมบ่อยไหมได้กินอาหารดีไหมนะคะครบ5หมู่ไหมความสัมพันธ์เป็นยังไงได้โทรติดต่อกับคนในครอบครัวไหมนะคะทะเลาะกันหรือเปล่าหรือว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันโอเค อย่างที่4นะคะก็คือแนวคิดที่ว่า ควรจะมีมุมมองเชิงบวกต่อโลกใบนี้เนาะต่อตัวเองนะคะเราทำได้นะมีมุมมองเชิงบวกต่อโลกเพื่อที่เราจะมองโลกในแง่ดีมากขึ้นนะคะแล้วก็รักตัวเองนะโอ้ยขวัญไม่ค่อยได้พูดเรื่องรักตัวเองเลยเนาะเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้ EP หน้าๆนะคะโอเคก็จะพูดเรื่องนี้ให้มากขึ้นเนาะแล้วก็อย่างที่5ค่ะอย่างสุดท้ายก็คือนิสัยททท เท่ากับลงมือทำทันทีค่ะไม่ต้องรอให้พร้อมนะคะ โอเคก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อ คนที่ดูทาง YouTube แล้วก็เพจ Facebook ไม่มากก็น้อยนะคะเดี๋ยวเราพบกันใน EP ถัดไปนะคะวันนี้ครูขวัญต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ